สำบายดีพี่น้องพอกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ครับประยุทธ์มาตามหาโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวโทรหาซะก่อนขอบคุณพี่วินนะครับมื้อนี้เอา พี่โทรถือโทรศัพท์ลูกชายให้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวโทรหามันจักบาทก่อน อยู่ที่ไหนเดี๋ยว โทรหาเบอร์นี้ก่อนพี่น้องครับ มันเปิดเครื่องอยู่ป่ะฮัม เออมันเปิดอยู่เนาะเดี๋ยวนะ กำลังตามหาครับ กำลังโทรหาเบอร์นี้ครับ นี่เบิ่งว่าสิรับสายว่ารับสายครับ
ครับพี่
ครับอยู่ไหนครับ
พี่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมที่ผมกำลังเดินลงไปพี่อยู่ตรงหน้าเซเว่นนี่ใช่ไหม
หน้าเซเว่น
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ซอยสี่ครับซอยสี่ลงอ่าทางเข้าโรงแรมเอเชียเนี่ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินลงไปพี่
น้องอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงบ้านพักกับพี่บ้านบ้านพักพนักงานไม่ใช่โรงแรมเอเชียนะ
เอางี้สมมติว่าเข้าเข้ามาในซอยเนี่ยมันจะมีเซเว่นใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมรอรออยู่ตรงเซเว่นแรกเลยครับตรงปากซอยเนี่ย
เออเออเดี๋ยวผม
อ่ามันลงมันลงมาจากปากซอยหน่อยนะ
ใช่ใช่พี่
อ่าที่มีคอนโดใหญ่ๆนะครับจะหน้าด้านหน้า อ่าผมอ่าเดี๋ยวผมรออยู่ตรงเซเว่นแล้วกันครับ
เออพี่พี่ไม่ต้องวางนะผมกำลังเดินลงมา
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค พี่เจอสันเดี๋ยวผมยืนท่ายอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่พี่ไปถ่ายด้วย ฮะ
เปิดกล้อง
เดี๋ยวให้พี่วินเป็นผู้ไปอัน ให้พี่วินไปเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะเป็นผู้ถ่ายอยู่พี่ โอเคพี่วินจะโทรศัพท์ตัวนั้นถือไปเลยเด้อ
ครับ
เอาตามไปเลย ไปเลยไปเลยครับผมผมยืนอยู่ตรงนี้
เอาเลย
อ่ะผมจะยืน ฮะ
ไม่ได้ไปน้ำมันเลย
บ่ไปให้ให้วินไปรอสิเราพอถ่ายอยู่พี่พอถ่ายคลิปอยู่พี่
ร้อนมากดิ
งั้นให้พี่วินไปยืนถ่ายเดี๋ยว พี่วินไปยืนให้พี่วิน
นี่ล่ะ
ฮะ
ส่งข้อความไปหามันเด่น
วางไหน
ส่งไปให้ติดต่อกลับด่วนกูจักตำแหน่งมันแล้ว
อ่า
ส่งเสียงแล้วก็บอกว่าติดต่อกลับที่นี่มีรางวัลให้
อ่า
มันไม่โทรขึ้นมาเลย
อ่า เดี๋ยวปล่อยพี่วินไปยืนถ่ายเดี๋ยวพอยืนถ่ายกล้องนี่พี่
กลับ
หลักตัวโทรศัพท์อยู่ทั้งรถมาแล้ว เดี๋ยวให้พี่วินไปยืนถ่ายเลยพี่น้อง
ลองถามมันว่ามันเห็นโทรศัพท์อยู่ไหน
อ่า เดี๋ยว
ถามมันว่าเห็นโทรศัพท์อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่วินไปยืนละ
เบิ่งว่าเขาได้ไปมันมาบ่ ถามซื้อไม่ได้พอคนมึงประวัติมันดูปกติ
เห็นกันแล้วเห็นกับพี่วินแล้วเห็นกับพี่วินแล้ว
มึงดูขอบัตรประชาชนเลย
พี่ไปได้เครื่องจากไหน
เขาไปเที่ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเหรอป๋า
เขาบอกเขาบอกคนเจ็บน็อกอยู่เมา
ใครเป็นคนเจ็บ
ลูกน้องครับ
ลูกน้องชื่ออะไรครับ
ไอ้ก๊อตมันเมาอยู่ป๋า
ขอชื่อจริงหน่อย
เอกนิต
คนไทยไหมเป็น
เอกนิต
คนไทยคนไทยคนไทย
คนไทยคนไทยเหรอครับ
เอกนิตนามสกุล
มันน่าสกุลยังวะคนไทยพี่ คนไทยในลูกน้องผมนี่แหละ ตอนนี้มันนอนอยู่พี่
ขอชื่อหน่อยครับ
นามสกุลอะไรจำไม่ได้เลยพี่มีมีมีมันนอนอยู่นั่นแต่พี่ไปถามมันได้ไหม แต่มันเมาน่ะตอนนี้ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปกับมันนะ มันพากันไปเที่ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเออตอนนี้มันหลับ
หลับเหรอหลับหลับเหรอ นี่
อันนี้หลับใช่ไหม
ป๋าก็เป็น
ครับ
ผมเป็นเจ้าของเครื่อง
โฆษกเขาเป็นไอ้นี่เขาของเครื่อง
ครับก็
ผมเป็นผู้จัดการวง
ครับก็พอดีโทรมาก็เอามาคืนนี้ครับ
อ่าเอาเดี๋ยวปิดปิดปิดเครื่องโทรหาเลย โอเคมันเจอกันแล้วปิดเครื่องไหนก็ได้
ปิดเครื่องปิดปิดเครื่องไหนป๋า อ๋อโอเค
มีนามสกุลแกไหมเดี๋ยวผมตรวจสอบประวัติดู
มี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  ไป
มีมีบัตรประชาชน
เอาเอาบัตรมันมาไป
ขอบัตรประชาชน
เออเออเออมีมีพี่เด็กอายุยี่สิบเอ็ดเอง
ถ้าเก็บได้ก็
ถ้าเก็บได้ก็ไม่ว่า
ก็ก็ดีไงก็ก็ก็
ครับ
อ่า
ได้พี่ได้เดี๋ยวเอาบัตรมาให้เลย
แต่ป๋ามั่นใจไม่ได้ทำร่วงหรือไง
ไม่ได้ทำล้วง
ไม่ได้ทำร่วง
โทรศัพท์ผมอยู่บนรถ
ครับตรวจได้พี่แต่มันเมาตัวนี้มันเมา ตรวจตรวจตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้ เพราะมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกตอนนี้มันเมาเอะเลย
มีเลขบัตรบ่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเอาไปไปเอาบัตรให้อยู่ครับ
เดี๋ยวเรากำลังไปเอาตามบัตรให้
สิเช็กประวัติเบิ่งเป็นจั่งใด
เออได้ครับได้ได้
ซอยสี่ใช่ไหม
แม่ครับ
ซอยซอยสี่ครับเอ่อพระตำหนักเขาพระตำหนักซอยสี่
ไอเป็นคนมาแทนเราเห็นปะผู้ผู้ตัวของสุด
แม่นครับผมเฮ็ดงานไฟฟ้าอยู่ในนี่ครับผู้รับเหมาบ่ได้ไปครับ
เราได้ไปกับเขาไหมเนี่ย ได้ไปเขาไหม
ป๋ามด
บ่ได้ไป
ลงมาหาผมที่หน้าโรงแรมซอยอะไรนะโรงแรม
โรงแรมเอเชียซอย
เอเชียซอยสี่ปะ
เขาพระตำหนักซอย
โรงแรมอะไรปักปักหมุดไว้ผมเลย
ป๋าวิ่งมาเลยอ่าพระตำหนักซอยสี่
ซอยซอยสี่
โรงแรมปักลงปักปักป๋าปักโรงแรมมา
โรงแรมโรงแรมเอเชีย
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเจอโทรศัพท์แล้วตรงหน้าเซเว่นพอดีเลย
อะไรอะไรเดี๋ยวครับไปปักหมุดมาปักหมุดมาไปไอ้วัดวัดไอ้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 นี่ไป
ครับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมยังหาป๋าไม่เจอเลยน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังหาไอ้ชื่อป๋าไม่เจอเลยเนี่ย
ไปไปคุณรอนะปักหมุดมาให้ผมเลยโอเคนะ
ผมหาไม่เจอผมหาผมหาชื่อไอ้
ครับผมก็บ่ฮู้กันครับ
พี่น้องรอปลาหมดครับ
เปิดกล้องก็ได้บ่เปิดได้บ่
ฮะ
สถานที่เป็นไง
แต่ก็ลูก
กล้องโทรศัพท์เปิดได้บ่เปิดได้กล้องบ่
เครื่องไอ้ Oppo
ได้แล้วบ่โทรศัพท์
ได้แล้ว อุ้ย
เขาคล่องโทรศัพท์เขาบอกเขาคล่องโทรศัพท์เขาอยู่ในรถ
ผมบ่เอาเรื่องดอกแต่ว่าผมมันเดี๋ยวผมให้นั่นเบิ่งตรวจเบิ่ง
ได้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 
เออผมบ่เป็นหยัง
สอบถามเลยครับ
ครับดีแล้วที่ผมได้เครื่องคืน
ครับเพราะว่าผม
ครับ
<laughs> บริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ว่ามันไปมันเมามามัน
ครับ
ผมเห็นแป๊บๆเหมือนหน้าจอแตกหรือว่าฟิล์มฟิล์มมันแตกแล้ว
ก็ ได้เฮ็ดหยังนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแตกก็ไม่เป็นไร
แป๊บ
อ่า
โอ้ยอย่าหรอกว่าเอาโทรศัพท์มาคืนเพิ่น <laughs> ครับครับเดี๋ยวถามแป๊บนึงครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ครับครับ
เอาเดี๋ยวรอปลาหมดเบิ่งพี่น้องครับ เออ
ได้มาไปบัตร
ยัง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  เดี๋ยวพอโทรหาปลาหมดจะเข้ากัน
ที่ไปเจอเขาพอดี
เขา
เดินตามหาโทรศัพท์พอดี
นอนหลับสะดุ้งขึ้นมาคือกันอ้าวมันได้โทรศัพท์มาพอดีสิอ้ายโทรเข้าไป
เอาคลิปนี้ไว้สำนีสักไว้พี่น้องครับพอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำสบายดีพี่น้อง